ไหนดูดิ โอ้ยตายตายตายยังเขียดเลย ไปฝนลูกจ้าสวยหน่อยแล้ว วางของก่อนวางของก่อน จ้า วันนี้ไปงานวัดมาใช่ไหมคะ
ได้
ได้อะไรมาบ้าง มาเพื่อนเพื่อนฟังดิ
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวกับอะไรคะ
กากะ
รถเข็น รถเข็นอ่ะ มีอะไรอีกอ่ะ ช้างจิมพูมีอะไรอีก
ที่กินนมเปรี้ยว แล้วก็กินนมเปรี้ยวอยู่ในตู้เย็น แล้วก็นั่ง
นี่ครับพี่น้องครับ
แล้วก็นั่ง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัฐประสาทศิลป์นี่ครับพี่น้องครับ นี่ ของวันนี้ ยังกันเนี่ย โอ้ตนกเป็ดแต่เนาะวันนี้เนาะ
เป็ด เป็ดอีหยังเนี่ย
เกินไป เนี่ยอีหยังกันน่ะ อันนี้คืออย่างอ่ะ
มายูนิคอร์นไปบอกพ่อดินะตัวอะไรบอกพ่อหน่อยพ่อไม่รู้
มาดูละคร
เออ
มันคืออะไรลูก
มาดูละคร
แล้วเนี่ย
แบบ
เป็ดโอเค
นี่ถามที่ตัวเล็กๆนะอะไร
นี่คืออะไร
นี่ยัง
ฮะ
งิง
คืออะไร
ตัวอะไรลูกบอกพ่อหน่อยบอกเพื่อนๆหน่อย
นี่
งิง
เนี่ยตัวเนี้ย ไปฝนตัวเนี้ยลูก
เหมือนกัน
เหมือนกันเหรอ
เหมือนกัน
โอ้ยมันมีอะไรอีกมาดูดิ นะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อาจารย์
อาเสา
อย่ามาดูดิ
หมอนไดโนเสาร์
โอ้ยหมอนไดโนเสาร์ ของวันนี้นะครับเนี่ย เนี่ย ของเพลิน เนี่ย นี่นะ
มันเป็นเท่าไหร่ก่อน500
นี่นะครับของน้องปลายฝน อ๋อนี่ระบายสีด้วยโอเค นี่นะของลินเพลินนะครับ
มีด้วย
ว้าย
อันนี้อะไร อันนี้อะไรเพื่อนๆดูหน่อย
ช้างสีชมพูเอาไปแล้ว
หมอ
นี่ครับพี่น้องครับ ของเฉพาะของวันนี้ไม่รวมกับวันที่ผ่านมา วันนี้วันเดียวต้นนี้
หลุดเลย
ป้าหลุดเลย
เป็ดที่เขาเอาไปเฮ็ดอัน
มันจะแต่
เอียงกันล่ะ
จ้ำใหม่จ้ำ
เอียง
เป็ดพะโล
เออ
อันนี้เป็ดตัวนี้นี่คือเป็นลูกเทนนิสกิ้งนะครับเนี่ยเอาเหรียญได้
บ่แม่น
ตัวนี้คุณพ่อปลาโป่งได้เอ้ยไม่ใช่ ปลาเลขนะ ปลาเป้าที่เป็น
ปลาเลขเก้า
เลข9เด็กตัวหนึ่งพี่น้องครับ อันนี้ก็กิ้งลูกเทนนิสได้ อันนี้ ซื้อได้
เอาปล่อย
อันนี้ไปฝนสื่อนะครับ100กว่าบาท 159อันนี้ตักไข่น้องไปฝนตักไข่ได้
159
นี่
ฝนมาแล้ว
นี่พี่น้องครับ
แล้ววนบุน้
ไอโต กิ่งลูกเทนนิสนี่เบิดไป100กว่าบาท แต่ไม้ยูนิคอร์นเนี่ยที่เขาป้าเหล็กเก่าเนี่ย มัน3 ดอก50 บาทเขาเบิดไป50 บาทนะครับเนี่ย อันนี้ก็50 บาทตักไข่ได้3 ลูก เนี่ย อันนี้ก็ซื้อเอา เบิดเงิน หลายบาทอยู่นะครับผม ก็เหรียญอย่างอื่นนำนะครับป้าลูกบอลปลาอะไรพวกนี้
มาแล้ว
ไปฝนไปเที่ยวไหนมา
นะ แบ๊ โอ้
ไปเที่ยวไหนมา
เมื่อกี้หนูไปไหนมาลูก
นะไปดูแบ๊มา
ซื้ออะไรนะ
ดูแบ๊
เวท <laughs> อะไรคือเวท
<laughs>
ฮะอะไรคือเวทลูก เขาเรียกว่าเวทเหรอ
นี่
นี่คืออะไร
โอ้เขาเรียกว่าไมโครเวฟหรือเปล่าไมโครเวฟเหรอลูก หนูหมายถึงไมโครเวฟเหรอ
มันมีแมว ด้วยนะ
มีอะไร
เวทเวท
มีแมว มีแมว
หนูหมายถึงไมโครเวฟใช่ไหม
อืม
ได
โอ้คนเอิญมาไมโครเวฟ
้
<laughs> เวทเวท <laughs> อย่างว่าเวท
อ๋อนี่ไง
ตู้กับข้าว
ไม่ใช่ ไมโครเวฟ เออไมโครเวฟที่เป็นกับข้าวเนี่ย
เวทเวท ขนาดจับก็จับกับหัวลูก
ตุ๊กตาเต็มเมือนเลยไปฝนเอ้ย
อยู่บ้านกับสองหลัง
สนุกไหมคะ
ตลอด
นี่ใครซื้อให้อ่ะ
น้องให้ฝน
เฮ้ยน้องไปฝนเอาตังค์มาจากไหน
ใครจ่ายตังค์ให้ ใครจ่ายตังค์ให้หนู
อ่านกัน
ใครจ่ายตังค์ให้หนู
ใครจ่ายตังค์ให้
พี่
หึ
ใครให้ตังค์ซื้อ
ไม่รู้เรื่องอะ
ฮะ
พ่อใช่ไหม
ไม่ได้
ว้า
อ่ะแล้วใครอ่ะ
ว
ใครจ่ายตังค์ให้อ่ะ
ใครจ่ายตังค์ให้ ใครเอาตังค์ให้อะ
เพื่อนว่าผีเป็นคนจับให้เพื่อนเพื่อนก็เลยว่าผี
ยางดุยดุยดุยไป
<laughs>
ยื่นแนมหาอหย่างเนาะ หมู่ว่านคือบ่เห็นสี่
สี่ทุกมือ ไปกับแม่สี่ทุกมือพ่อบ่หู ชี้ทุกวันแม่สี่เขาหลานเลยพ่อบ่ได้ไปนำอ่ะ
อืม
อืม
แล้วทำไง
เดินผ่านไปเล่นทางนู้นกันลูกแม่บ่มีเงินเนาะ <laughs> ไปเล่นทางนู้นกันลูก บ่แม่นเขาสี่ลูกกงสวรรค์บัดแต่แท้เขาสี่ร้านของเล่น
เบิด
หนูอยากได้เหรอลูก เหรอ
ได้
อยากได้นานยัง
นาง
อยากได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อยากได้ตั้งแต่วันแรกหนู
ก็จะเรียนกัน
หมู่บ้านยางไปคือบ่เห็นตา
เอาไป
อันนั้นรอบสอง รอบแรกที่ไปกับแม่นั่นอยากได้ สี่ใส่อยู่
มาแล้ว
หนุนเขาเข็นไปแล้วหนุนดูดูดู
อืม
ดูเข็นไปแล้ว เข็นไปแล้วรถเข็นหน่อยหน่อยคน
อืม เล่น ก็เล่นตามประสา ของเด็กน้อยเล่นแพง
อย่าง แต่ว่าบางอย่างอ่ะเขาร้านละ100 บาทก็มี
อืม
แบบนี้แหละ100 บาททุกอย่าง100 บาท
เป็ดจะสร้างเลย
เห็นไปเลยเหรอ
อืม เนาะไปฝนเนาะ
มันเป็นอย่างมันคือนอน
อืมก็เป็ดไหม
มันบ่แม่นเป็ดยางมันเป็นเป็ดนอน ถ้าขี้เดียจ
เต่าก็มีนะเต่า
อืม บ่อยากได้เต่า เมื่อวานเลือกเต่าให้เพิ่นแล้วเพิ่นบ่เอาเพิ่นเอาไดโนเสาร์เมื่อวานน่ะ
อ๋อ
เห็นไดโนเสาร์ปุ๊บสิ
ตัวนี้พ่อเห็นมันมาใหม่พ่อก็เลยหยิบให้ยูนิคอร์นเนี่ย
ยูนิคอร์น
มันเป็นสีของ
เพิ่นมักอยู่ บ่ตัวนี้ถ้ามีสตีทก็จะเอาสตีทให้เพิ่น
สตีทอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยบ่แม่นสตีทแม่นเนียน
สตีทต้องไอ้นี่ละ
เพิ่นมักแม่นเนียน แม่นเนียนตัวใหญ่อะ
สตีทสองสามตัวแล้วมัน
เพราะว่าเพิ่นได้แม่นเนียนตัวน้อยมาสตีทหลายแล้วสตีท เมื่อบ้านเฮ็ดห้องให้เพิ่นเลย
อืม
ห้องสำหรับเพิ่นผู้เดียวเลย
นั่งเล่นข้างใน
อืม ตุ๊กตาก็เอาไว้จั่งซั้นห้องข้างในนั่นแหละห้องเพิ่นจั่งบ่มีฝุ่น
ไป
นอนตอนไหนเนี่ย ง่วงหรือยัง
ว่างแล้ว
เอาง่วงแล้วเก็บของเล่นค่ะ
ไม่ได้อะไรเลยนะคือไปเนี่ยถ้าได้ของนี่ไม่รู้เรื่องนะถ้า
บู น
อืม
ได้ของก็จบเลย
น
อืม อยากไปซื้อแต่ของเล่นแล้วก็มาซ้ำนั่นล่ะ
บนบน
บ่ต้องพาเล่นแนวอื่นก็ได้
อืม
บน บน
เข็นรถเล่น
บนบนบน จอด
บ่แม่นเพิ่นสิไปเอาไดโนเสาร์เห็นเพิ่นเล็งใส่ไดโนเสาร์
เพราะอะไร
บ่เพิ่นก็เลยคิดว่าเพิ่นสิเอาไอ้พวกรถพวกหยังซี้
มาแล้ว
อ๋อ
พวกรถดับเพลิงพวกรถนั่นน่ะ
มันเปรี้ยว
อ๋อเพิ่นสิเล่นเป็นจั่งซั้น
ปวด
ก็บ่รู้
เล่นแบบพี่ปื้มเพิ่นนั่นบ่
แต่บัดนี้เราก็สะกิดของผู้หญิงอยู่ทางพี่นะเพิ่น
น้ำ น้ำ น้ำ
น้ำอะไรลูกหันข้าง
อ๋อ
น้ำ
หน้าดิหันข้างหน้าให้พ่อดูดิ
อืม
น้
นมหรือเปล่า
นม
นม
เอาฝากหน่อยเร็วฝากหน่อยเร็ว
ฝากกดไลค์ให้หนูได้นะคะบายบาย
ฝากเพื่อนๆ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะได้หนูนะนะคะบายบาย อากา